พันธนาการรักร้าย บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 ห้ามมิให้คัดลอก ดัดแปลง แก้ไข ส่วนหนึ่งส่วนใดโดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนที่ 5 วันรุ่งขึ้นภริตากลับมาพักผ่อนที่บ้าน แต่ชลกรไม่อยู่เพราะต้องเดินทางไปถ่ายรูปลงนิตยสารที่หญิงสาวถูกว่าจ้างภริตารู้สึกสบายใจมากกว่าครั้งไหนๆ เรือนกุหลาบดูสวยงามและสงบเงียบ รอยยิ้มสวยกระจ่างชัด ยามดอมดมกุหลาบสีแดง
ถ้าเจ้านายรู้ว่าคุณตุ๊กตายิ้มกว้างขนาดนี้ ตอนเจ้านายไม่อยู่ ไม่รู้จะทำหน้ายังไงนะครับ
รณชัยโพล่งขึ้นภริตาถอนหายใจ
คุณตุ๊กตาหายดีแล้วเหรอครับ
หายดีแล้วค่ะ ตุ๊กตาไม่ได้เป็นอะไรแล้ว
เมื่อคืนเจ้านายผมไม่ได้นอนเลยนะครับ อยู่เฝ้าคุณตุ๊กตาทั้งคืน
ภริตาเลิกคิ้วเชิงถามว่าเขารู้ได้อย่างไร
ก็ผมน่ะเป็นทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ เจ้านายอยู่ที่ไหนผมก็ต้องอยู่นั่นแหละครับ เจ้านายคอยลุกขึ้นมาดูคุณตุ๊กตาทั้งคืน ได้ยินคุณตุ๊กตาบ่นหนาว เจ้านายผมนี่รีบกระโดดขึ้นเตียงไปกอดให้อุ่นเลยนะครับ
ภริตาหน้าแดงขึ้นมาเสียดื้อๆมิน่าเมื่อคืนหล่อนถึงรู้สึกอบอุ่นแปลกๆ ทั้งๆที่ตอนแรกหนาวเข้ากระดูก
คุณตุ๊กตาทำไมหน้าแดงแบบนั้นล่ะครับ เอ หรือว่ายังไม่หายดี ผมว่าเข้าไปพักในบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจ้านายรู้ว่าผมปล่อยให้คุณตุ๊กตาป่วยขึ้นมาอีก มีหวังโดนบาทาสลาตันแน่ๆ
รณชัยเดินตามภริตาคอยดูแลหล่อนตลอดทั้งวัน จนภริตาอึดอัด หล่อนมองรณชัยอย่างอ่อนใจ
เจ้านายให้ผมดูแลคุณตุ๊กตาในระหว่างที่เจ้านายไม่อยู่ครับ
ภริตาฟังเงียบๆระหว่างจัดดอกไม้ในแจกัน
เจ้านายต้องไปทำงานที่ลำพูน มีนิตยสารหัวนอก จ้างเจ้านายให้ไปถ่ายงานให้ คุณตุ๊กตาเคยเห็นผลงานรูปถ่ายของเจ้านายหรือยังครับ ไอ้หลงบอกเลยว่าอย่างอาร์ตมีทั้งศาสตร์และศิลป์
ภริตาส่ายหน้า
เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ
รณชัยยื่นมือถือไปตรงหน้าภริตา เลื่อนรูปให้หล่อนดูเกือบ10รูป ภริตาขมวดคิ้ว เพราะรูปที่รณชัยให้ดูล้วนมีแต่รูปผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ ไม่ก็ถึงขั้นเปลือยอก เหมือนรณชัยจะเพิ่งนึกได้ เขาจึงรีบดึงมือถือกลับ
มันเป็นงานนะครับ คุณตุ๊กตาไม่ต้องกังวลหรอก นายแต่งงานแล้วไม่ทะเลถลายแน่นอน
พี่หลงพูดอะไรก็ไม่รู้ ภริตาหน้าแดง ถือแจกันไปวางบนโต๊ะ พี่หลงไปทำงานเถอะ เดี๋ยวตุ๊กตาจะขึ้นไปอ่านหนังสือข้างบนแล้ว
ครับ แต่ถ้ามีอะไรรีบโทรหาผมเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชลกรกลับจากลำพูนแล้ว แต่ก็ยังต้องทำงานหลายที่จนไม่ได้กลับบ้าน ด้วยเพราะหญิงสาวตกลงเซ็นสัญญาเป็น commentator รายการเฟ้นหานางแบบรายการหนึ่ง หญิงสาวจึงต้องเข้าร่วมรายการและนั่งทำการบ้าน เพื่อให้ผลงานทางหน้าจอทีวีออกมาดีอย่างไม่มีที่ติ และวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อน ชลกรเลือกนั่งสูบบุหรี่อยู่ที่ศาลา ปล่อยอารมณ์ไปกับต้นไม้สีเขียวขจีสายตาคมเลื่อนไปเห็นร่างอรชรอ่อนแอนที่เดินพูดพลาง ยิ้มพลางกับผู้ชายร่างสูงโปร่ง และตามด้วยผู้หญิงในชุดนักศึกษาอีกสองคนที่เดินรั้งท้าย ชลกรมองดูคนกลุ่มนั้นจนลับตา จังหวะที่รณชัยเดินมาถึงพอดี จึงเอ่ยปากถาม ใครมาบ้านวะไอ้หลง รณชัยขมวดคิ้วก่อนนึกขึ้นได้
เพื่อนที่คณะคุณตุ๊กตาครับ มาทำอะไร เห็นว่ามาทำโครงงานครับ
ชลกรฟังแล้วนิ่ง ไม่หือไม่อือ รณชัยขยับเข้าใกล้เจ้านาย
แต่ว่าคนที่ตัวสูงๆเพื่อนคุณตุ๊กตาเป็นนายแบบวัยรุ่นที่กำลังดังเลยนะครับ
ประโยคนี้แหละที่ทำเอาชลกรหูผึ่ง
หล่อมากด้วยกำลังดังสาวๆนี่กรีดตรึม แล้วแกมาบอกฉันทำไมจะให้ฉันไปขอลายเซ็นมันให้หรือไง เปล่าครับนายผมแค่จะบอกว่าไม่มีใครรู้สถานะของเจ้านายกับคุณตุ๊กตาและพ่อหนุ่มนั่นก็หน้าตาไม่เบาคุณตุ๊กตาของนายก็แสนสวยน่ารักอย่างกับตุ๊กตาปลายถ้าเกิดไอ้หนุ่มนั่นคิดไม่ซื่อขึ้นมา เฮ้อก็ช่างดิวะดีฉันจะได้มีข้ออ้างเฉดหัวยายตุ๊กตาเสียกบาลออกจากบ้านหลังนี้ไปเลย
ภาริตารู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวเมื่อเห็นร่างสูงเพรียวเดินอัดอัดเข้ามาในห้อง หล่อนส่งยิ้มให้ แต่ชลกรกลับตีหน้ายักษ์ใส่
เป็นอะไรตุ๊กตาหน้าซีดจัง
เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มถาม เปล่าจ้ะ ภาริตากำลังจะซับเหงื่อออกจากหน้าผาก แต่เพื่อนหนุ่มหล่อที่นั่งข้างๆ กลับหยิบทิชชู่แล้วซับมันให้หล่อน
ไม่สบายหรือเปล่าแอร์ก็เย็นนี่ทำไมหน้าซีดเหงื่อแตกแบบนั้น
เขาถามด้วยความเป็นห่วง โดยไม่รู้ว่าภัยร้ายกำลังคืบคลานเข้าใกล้ คุณชนอย่านะคะ ภาริตารีบลุกขึ้นวิ่งไปคว้าเอวคนร่างสูง
ออกไปจากบ้านฉันเลย ไป
ทุกคนตะลึงงันวิ่งไปรวมกันที่มุมห้อง
ใครเหรอตุ๊กตา
สาวน้อยตัวเล็กถามอย่างกล้ากล้ากลัว
ฉันเป็นเจ้าของบ้านที่พวกเธอเหยียบอยู่
ทั้งสามหน้าซีด พนมมือไหว้ชลกร
กลับไปได้ละ แล้วไม่ต้องมาที่นี่อีก
ชลกรชี้นิ้วไปที่ชายหนุ่มหนึ่งเดียวในกลุ่ม
โดยเฉพาะแกไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีกถ้ามาแกตายแน่
ชลกรหมายพุ่งเข้าไปใส่หนุ่มหน้าละอ่อน แต่ภริตารั้งไว้ ทุกคนกลับไปก่อน เดี๋ยวเราอธิบายทีหลัง ทุกคนต่างมองหน้ากันสลับกับชลกร
ไปดิวะ ค่ะ ครับ
ต่างคนต่างหยิบของแล้ววิ่งออกไปจากตรงนี้โดยเร็วภาริตาถอนหายใจก่อนปล่อยเอวชลกร
ตามฉันมานี่เลย
ชลกรลากภาริตามาจนถึงเรือนกุหลาบตลอดทางแม้หญิงสาวชนหรือล้มคนใจร้ายอย่างชลกรก็ไม่สนใจสักนิดร่างอรชรถูกเหวี่ยงไปที่พื้นดีที่ภาริตาใช้มือยันพื้นไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นเขาคงแตกแต่นิ้วหล่อนกลับซ้น ชลกรย่างสามขุมใช้มือที่เปรียบเสมือนคีมเหล็กบีบคางเล็กไว้แน่นภาริตาน้ำตาเล็ดแต่หล่อนร้องไม่ออก
หน้าซื่อๆแต่แรดไม่เบานะภาริตา
ภาริตาไม่เข้าใจที่ชลกรด่าสักนิดแต่หล่อนก็ต้องก้มหน้าก้มตารับฟัง
ไอ้หนุ่มนั่นมันเป็นแฟนหล่อนเหรอฉันเห็นหล่อนชะไม้ชายตาให้มันนี่ถ้าอยู่กันสองคนคงจูบกันแล้วล่ะสิ
ภาริตายังคงเงียบเพราะหล่อนไม่ต้องการโต้เถียงกับคนพาล
ตอบฉันมา
ชลกรเพิ่มแรงบีบคางมนหวังให้หล่อนพูดออกมาแต่ปากอิ่มไม่ปริออกมาสักคำ
ภาริตา
ชลกรโกรธจนหน้าแดงคำรามชื่อภาริตาลอดไรฟัน
หล่อนกล้าหึงกับฉันเหรอฉันบอกให้ตอบมา
ชลกรตะคอกใส่หน้าจนภาริตาสะดุ้ง
ต่อให้ตุ๊กตาพูดความจริงคนอย่างคุณชนก็ไม่ฟังหรอกค่ะ หล่อนว่าไงนะ
ความโกรธของชลกรยามนี้สามารถพังทลายทุกอย่างตรงหน้าให้สิ้นซากได้
คุณชนเอาแต่ใจโทษแต่คนอื่นคิดว่าคนอื่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่เคยฟังใครเลย นี่หล่อน
ยิ่งฟังชลกรก็ยิ่งโกรธ
กำเริบมากไปแล้วนะปากเก่งมากขนาดนี้ถ้าไม่กินข้าวสักอาทิตย์ก็คงไม่เป็นอะไรหรอกนะ
ชลกรลากภาริตาไปยังห้องเก็บของหลังเรือนกุหลาบจับหล่อนยัดใส่ห้องที่ไม่ได้แม้แต่ปัดฝุ่นภาริตาร้องกรีดอย่างกับผีเข้าเมื่อเห็นแมลงสาบวิ่งสวนทางหล่อนออกมาชลกรยิ้มสะใจหยิบโซ่คล้องข้อเท้าภาริตาและผูกหล่อนไว้
คุณชนอย่านะคะตุ๊กตาขอร้อง
ภาริตายกมือขึ้นไหว้ปลกๆด้วยความกลัวหล่อนน้ำหูน้ำตาไหลหน้าแดงน่าสงสาร
ตุ๊กตาขอโทษค่ะคุณชน อย่าทำอย่างนี้เลยนะคะ
ภาริตาคร่ำครวญอ้อนวอนแต่คนที่ถูกหมอกดำครอบคลุมจิตใจไม่ได้สนใจ
อยู่ในนี้แหละถ้าสำนึกได้แล้วฉันจะมาปล่อยหล่อน ไม่ คุณชน
ชลกรปิดประตูและเดินไปยังห้องทำงานแม้เสียงกรีดร้องและร้องไห้จะดังตามมาไม่หยุด ชลกรนั่งทำงานจนพลบค่ำจากนั้นลงมาที่ครัวหาอะไรกินจนอิ่มเปิดทีวีดูรายการตลกเป็นการผ่อนคลายก่อนกลับไปทำงานต่อรณชัยเดินเข้ามาในบ้าน
ว่าไงไอ้หลง เจ้านายคุณตุ๊กตาอยู่ไหนหรือครับคุณมรกตท่านให้มาตาม
ดูเหมือนชลกรเพิ่งจะนึกอะไรขึ้นได้หญิงสาวรีบวิ่งขึ้นชั้นบนแล้ววิ่งกลับมาอีกครั้ง
เจ้านายจะไปไหนครับ
รณชัยวิ่งตามผู้เป็นนายไปยังหลังบ้าน
นายจะเอาอะไรในห้องเก็บของครับเดี๋ยวผมช่วย
ทันทีที่ประตูเปิดก็พบกับร่างเล็กที่หมดสติกองอยู่กับพื้น
คุณตุ๊กตา
รณชัยร้องด้วยความตกใจส่วนชลกรวิ่งไปช้อนร่างอ่อนแอนขึ้นมาแนบอกวิ่งไปยังรถคันหรูพาร่างไร้สติฝ่าการจราจรยามค่ำไปยังโรงพยาบาลรณชัยที่อยู่ในรถด้วยได้แต่จับเบาะไว้แน่นเพราะคนเป็นนายขับรถเหมือนลืมตายไม่มีผิด ภาริตาอยู่ในห้องฉุกเฉินส่วนชลกรทิ้งตัวนั่งกับเก้าอี้รณชัยเดินตามมานั่งข้างๆ
เจ้านายทำอะไรคุณตุ๊กตาเธออีก
น้ำเสียงของรณชัยออกตำหนิ
เจ้านายจะจงเกลียดจงชังคุณตุ๊กตาเธอไปถึงไหนเธอไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยมีแต่เจ้านายนั่นแหละที่ทำเธอ
คราวนี้รณชัยตำหนิตรงๆไม่สนใจว่าคนข้างตนนั้นจะเป็นใคร
เจ้านายดูสภาพคุณตุ๊กตาสิถ้าเธอขาดอากาศหายใจขึ้นมาจะทำยังไงเจ้านายกำลังฆ่าคนรู้ไหม
ชลกรถอนหายใจ
ผมผิดหวังในตัวเจ้านายจริงๆ
รณชัยระบายลมหายใจเสียงดังก่อนปลีกตัวไปนั่งอีกข้าง ชลกรทิ้งตัวลงนั่งกับเก้าอี้อย่างหมดแรงหญิงสาวไม่ได้ตั้งใจแค่ต้องการสั่งสอนภาริตาที่หาญกล้าต่อว่าตนตั้งใจขังหล่อนแค่ 10-20 นาทีแต่นั่งทำงานจนลืมเวลาและลืมแม้กระทั่งร่างอ่อนแอนในห้องเก็บของชลกรทอดสายตาไปยังห้องฉุกเฉินในใจภาวนาให้หล่อนอย่าเป็นอะไรเลย ฝ่ามือใหญ่ตบยั้งซี่แก้มด้านซ้ายชลกรหน้าหันเลือดซับมุมปากแต่หญิงสาวไม่นึกโกรธบิดาเลยสักนิด
ไอ้ลูกเวรแกทำอะไรน้องอีกแล้วแกยังเป็นคนอยู่ไหม
คุณชัดชาติทั้งโกรธทั้งผิดหวังในตัวบุตรสาวหลังจากได้ยินสิ่งที่ชลกรทำลงไปในวันนี้ท่านก็แทบล้มทั้งยืนคุณมรกตเอาแต่นั่งร้องไห้ด้วยความสงสารหลานสาวยิ่งมาเห็นสภาพของภริตาด้วยแล้วทุกคนพูดไม่ออกสภาพภริตาเหมือนคนตายที่ยังมีลมหายใจคุณหมอลงความเห็นว่าหล่อนช็อกจนหมดสติ
คุณชนทำแบบนี้ทำไมคะยายตุ๊กตาทำอะไรผิดนักหนาหรือคะ
มรกตถามทั้งน้ำตา
คุณเกลียดฉันทำไมไม่มาลงที่ฉันล่ะคะไปลงที่ยายตุ๊กตาทำไม
ชลกรแหงนหน้าขึ้นสบตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาของมรกต ฉันขอโทษ แม้เสียงที่เปล่งออกมาจะเพียงแผ่วๆแต่พลังมันก็มีมากล้นคนฟังรับรู้ได้ถึงความสำนึกผิดมรกตกระพริบตาไล่น้ำตาออก
คนที่คุณชนควรจะขอโทษไม่ใช่ดิฉันหรอกค่ะ
ชลกรหันกลับไปมองยังห้องพักฟื้นที่ตอนนี้ร่างบอบบางยังนอนหมดสติอยู่ เพราะอารมณ์ที่อยู่เหนือการควบคุมทำให้เธอถึงกับสติแตกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แค่เห็นภาริตาอยู่ใกล้กับผู้ชายอื่นเลือดในกายก็ตีขึ้นจนไม่สามารถอยู่นิ่งได้ชลกรยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนเองคืออะไร แต่มันกลับส่งผลร้ายต่อภาริตาอย่างที่สุด และหากหญิงสาวเป็นอะไรไปมากกว่านี้เธอคงไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้3 วันผ่านไปภาริตาก็ยังไม่ฟื้นมรกตร้อนใจปรึกษาหมอแต่หมอเจ้าของไข้ก็ไม่สามารถตอบได้ ใหญ่ตุ๊กตาหลานป้าตื่นได้แล้วนะลูกหลับนานแบบนี้ป้าใจคอไม่ดีเลย
มรกตจูบมือนุ่มพยายามเรียกหลานรักให้กลับมาแต่ทุกอย่างยังคงเหมือนวันแรกชลกรเห็นแล้วยิ่งสะท้อนใจเพราะความผิดของตนภาริตาและทุกคนจึงต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ คุณไปพักเถอะเดี๋ยวฉันดูตุ๊กตาต่อเอง ชลกรพูดขณะหยิบแล็ปท็อปออกจากกระเป๋า คุณชนนั่นแหละค่ะกลับไปเถอะ ชลกรวางแล็ปท็อปหันมองมรกต ดิฉันดูแลหลานสาวตัวเองได้ค่ะ แต่หลานสาวคุณเป็นเมียฉัน ชลกรย้ำชัดในคำสุดท้ายมรกตเลิกคิ้ว เห็นยายตุ๊กตาเป็นเมียด้วยหรือคะนึกว่าจะเห็นเป็นเพียงที่ระบายอารมณ์เท่านั้น หากเป็นแต่ก่อนชลกรคงเดินเข้าไปตบมรกตจนคว่ำแต่เวลานี้คำพูดแตกดันไม่สามารถทำร้ายอะไรเธอได้อีก เมียฉัน ฉันดูแลเองได้คุณกลับไปเถอะ ชลกรพูดแล้วไม่สนใจว่ามรกตจะอยู่หรือไป หนูตุ๊กตาเป็นเมียแกงั้นเหรอ คุณชัดชาติถามอย่างเชิง ยอมรับเราเลยฉันไม่รู้หรอกว่าแกเป็นบ้าอะไรถึงจับหนูตุ๊กตาขังเข้าไปในห้องแบบนั้นแต่หนูตุ๊กตาเขาเป็นคนไม่ใช่สัตว์ที่แกจะจับใส่กรงยามมันดื้อรั้นไม่ฟังแกและถ้าแกยอมรับว่าผู้หญิงที่นอนไร้สติอยู่ตรงนั้นเป็นเมียแกก็ช่วยดูแลหล่อนให้ดีๆด้วย ชลกรแค่นยิ้ม พ่อจะมาสอนอะไรชนตอนที่แม่ป่วยชนไม่เห็นพ่อดูดำดูดีแม่สักนิดร่อนไปทั่ววิ่งแจ้นไปหาแต่อีพวกเมียน้อยเมียเก็บ ไอ้ชน ชลกรยักไหล่
พ่อกลับไปดูแลเมียคนปัจจุบันให้ดีเถอะ ส่วนเรื่องตุ๊กตาชนจัดการเอง ชลกรหันหลังให้สองสามีภรรยา มรกตมองชลกรอย่างชั่งใจ แต่เห็นสามีพยักหน้าให้ จึงเลือกเดินออกจากห้องพร้อมสามี
ให้เจ้าชนมันดูแลยายตุ๊กตาเถอะ คุณกดอย่ากังวลไปเลย
ไม่กังวลคงไม่ได้หรอกค่ะคุณชาติ ลูกสาวคุณน่ะทำให้ยายตุ๊กตาเป็นแบบนี้นะคะ
แต่คุณก็เห็นแล้วนี่ว่า2 วันที่ผ่านมาเจ้าชนมันดูแลหนูตุ๊กตาดีแค่ไหน
มรกตถอนใจ แต่กฎก็ยังไม่ไว้ใจ
เอาน่าเจ้าชนมันไม่ทำอะไรแย่ๆแบบนั้นอีกแล้วล่ะเชื่อผม
มรกตขมวดคิ้วมองสามี ชัดชาติเลิกคิ้วเชิงถาม คุณชาติไม่โกรธคุณชนหรือคะ
เรื่องอะไร
ก็เรื่องเมื่อครู่ ชัดชาติพยักหน้าแล้วยิ้ม ย้อนคิดถึงอดีต
มันก็จริงอย่างที่เจ้าชนว่าตอนนั้นผมมันร่อนไปทั่วคลำดูไม่มีหางผมก็ฟัดหมดที่เจ้าชนมันเป็นอย่างนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากผมด้วยเหมือนกัน
ชัดชาติถอนหายใจ
เห็นลูกแล้วก็คิดถึงตัวเอง
โบราณถึงบอกไงคะว่าลูกเปรียบเสมือนกระจกของพ่อแม่ มรกตสอดนิ้วเข้ากับมือของสามี แต่กดหวังว่าตอนนี้คุณชาติจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะไม่อย่างนั้นกดไม่ปล่อยคุณแน่ มรกตยิ้มร้ายคุณชัดชาติหัวเราะแล้วเดินจับมือภรรยากลับไปยังบ้าน ชลกรนั่งทำงานไปก็ชะเง้อคอมองร่างไร้สติไปพลางจนรู้สึกไม่มีสมาธิจึงเลือกปิดเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แล้วหยิบหนังสือออกมาจากกระเป๋าเลื่อนเก้าอี้นั่งใกล้ภริตา วันนี้ฉันไปร้านหนังสือมานิยายเรื่องนี้ออกใหม่ฉันเคยเห็นชื่อคนแต่งบนชั้นหนังสือของหล่อนที่บ้าน ชลกรยิ้มให้นิยายเล่มหนาและภริตามือเรียวเกลี่ยปอยผมออกจากหน้าซีดไล่นิ้วไปตามแก้มไร้สีและปากที่เคยสีชมพู ตื่นได้แล้วจะหลับไปถึงเมื่อไหร่ทำไมนอนขี้เศร้าแบบนี้นะเมียฉัน ชลกรก้มลงจุ่มพิษหน้าผากสวย ถ้าหล่อนตื่นฉันสัญญาว่าถ้าหล่อนอยากได้อะไรฉันก็จะให้แม้กระทั่งชีวิตของฉัน ยังคงไร้เสียงตอบรับร่างไร้สติยังคงนอนแน่นิ่งเช่นเคยชลกรลูบหลังมือภริตาแล้วเริ่มอ่านนิยายที่หญิงสาวเดาว่าน่าจะเป็นนักเขียนคนโปรดของหล่อน ชลกรลุกขึ้นไล่อาการเมื่อยขบเพราะนั่งท่าเดียวมาค่อนคืนหญิงสาวเข้าห้องน้ำเกือบ10 นาทีหล่อนออกมาก็ต้องผงะเพราะคนไร้สติลุกขึ้นนั่งอยู่บนเตียง ภริตา ชลกรมือสั่นจับไหล่บาง หล่อนฟื้นแล้ว ชลกรไม่สามารถบังคับมือที่สั่นเทาของตนเองได้เลย หญิงสาวพามือสั่นไปแตะยังแก้มนิ่ม สัมผัสไปทั่วหน้าและลำคอของหล่อน หล่อนฟื้นแล้ว ชลกรยังคงพูดคำเดิมด้วยอารามตกใจและคนดีใจ ชลกรน้ำตาร่วงกอดร่างบอบบางแน่น แต่เพราะอาการของภริตาที่แสดงทำให้คิ้วสวยขมวดเป็นปม ชลกรคลายกอด มองใบหน้าซีดเผือด แววตาของภริตาไร้ซึ่งอารมณ์โดยสิ้นเชิง ชลกรโบกมือต่อหน้าหล่อน แต่ดวงตาไม่มีการตอบสนอง หล่อนเพียงมองมาที่หญิงสาว ทว่าแววตากลับไร้ความรู้สึก เกิดอะไรขึ้นกับหล่อน